สมชายเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลจิตเวชมานานหลายปี แต่ละเดือนแพทย์จะมาสัมภาษณ์ตามกฎของโรงพยาบาล ถ้าคนไข้หายปกติจะปล่อยตัวกลับบ้าน เดือนนี้แพทย์ก็มาสัมภาษณ์และถามสมชายว่าสมชาย ถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วสมชายจะไปทำอะไร เออผมจะเอาหนังสติ๊กมายิงหมอหึ งั้นหมอไม่อนุญาตให้กลับบ้านนะ ผ่านไปอีกเดือน หมอก็มาถามสมชายอีกว่าสมชาย ถ้าออกโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยจะไปทำอะไร เอ่อผมจะหาผู้หญิงสักคนเพื่อขอเธอแต่งงาน อืมดีมากนั่นเป็นปกติของผู้ชาย แล้วจะทำอะไรต่อ จะพาภรรยาเข้าเรือนหอ แล้วถอดกระโปรงของเธอออก ดีดี ดีดีดีนั่นเป็นการกระทำของผู้ชาย แพทย์ดีใจพร้อมคิดในใจว่าคงอนุญาตให้สมชายกลับบ้านได้แน่ จึงถามต่อว่าถอดกระโปรงแล้วจะทำอะไรต่อล่ะสมชาย เอ่อผมจะถอดกางเกงในของเธอออก ว้าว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 สมชายดีมากๆเป็นปกติของผู้ชาย อืมถอดกางเกงในแล้วทำอะไรต่อล่ะสมชาย แพทย์ถามคำถามสุดท้าย เอ่อผมจะเลาะยางยืดขอบกางเกงในของเธอเอามาทำหนังสติ๊กและเอามายิงหัวหมอ โอ้ยไอ้สมชายมึงก็อยู่ที่นี่ต่อแล้วกัน <laughs> ยิงแต่หัวกู <laughs> กลับไปหาพยาบาลดีกว่าบ๊ายบาย